พร้อมครับ
คือกรณีรถไฟฟ้าสีส้มเนี่ย คือต้องอธิบายก่อนนะครับว่าครม.ชุดนี้ เวลาพิจารณาอะไรเนี่ยจะมี การกลั่นกรองเรื่องที่จะเป็นข้อสงสัยในแง่ของกฎหมาย นะครับ เรื่องที่มาสู่การพิจารณาเนี่ย ในเรื่องข้อกฎหมายจะมีความชัดเจน และมีข้อตกลงระหว่าง กระทรวงที่จะนำเสนอเข้าครม.แล้วก็มาพิจารณาในครม.ครม.ร่วมกันในเชิงของนโยบายนะครับ แต่กรณีรถไฟฟ้าสีส้มเนี่ยมีมีประเด็นที่สำคัญอยู่สองเรื่องก็คือว่า ในขณะนี้ยังมีความไม่แน่นอน ในเรื่องของข้อกฎหมายที่มีการ ที่มี ผู้ได้รับผลกระทบได้ยื่นศาลปกครองไว้ นะครับ เอ่อ เรื่องนี้เนี่ยก็ถือว่ายังไม่ได้มีไม่มีความชัดเจนในแง่ของกฎหมายในข้อดีข้อเสีย ประเด็นประเด็นถัดไปก็คือว่าถ้าถ้าถ้าครม.พิจารณาเรื่องที่มี ยังไม่มีความชัดเจนในข้อกฎหมายเนี่ยครม.ก็อาจจะมีความเสี่ยงในการพิจารณาและตัดสินใจ ประเด็นถัดไปก็คือว่าครม.เนี่ยนอกจากเราพิจารณาเรื่องข้อกฎหมายแล้วเรื่องความ ความเชื่อมั่น หรือความสนใจของพี่น้องประชาชนเนี่ย ต้องยอมรับว่าเรื่องรถไฟฟ้าสีส้มเนี่ยนะครับ ถ้าเราอนุมัติช่วงเวลานี้นะครับแล้วก็มีข้อสงสัยของสังคม ว่ามันมีปัญหาในเรื่อง เอ่อ ความโปร่งใสความสุจริตใครได้ผลประโยชน์ได้เสียหรือไม่ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญว่าถ้าเราทำในช่วงเวลาที่ไปเหมาะสมกับความไม่เชื่อมั่นของภาคประชาชนอันนี้ก็จะทำให้ครม.ทั้งคณะหรือคนที่จะพิจารณาเรื่องนี้ จะถูกตั้งข้อสงสัยจากภาคประชาชนได้ เพราะฉะนั้นในในสองเหตุผลหลักๆเนี่ยนะครับและโดยเฉพาะถ้าเข้ามาในวาระจร แล้วก็เข้ามาในวาระของรัฐมนตรีซึ่งเป็นรัฐมนตรีช่วยซึ่งรักษาการเนี่ยประเด็นนี้เราอาจจะตอบคำถามต่อสังคมยาก เพราะในสามข้อนี้ผมคิดว่ามีความจำเป็นที่ต้องพิจารณาให้รอบคอบแต่ในส่วนตัวผมผมคิดว่ารถไฟฟ้าสีส้มถ้าเข้ามาในครม.ในวาระจรในวันนี้เนี่ยผมคงไม่เห็นด้วยในสามเหตุผลนี้ครับ
จะเสนอความเห็นนี้ในที่ประชุมครมไหมคะ
แน่นอนครับทั้งสามเหตุผลนี้ครับ
จะคาดว่าจะมีคนที่เห็นด้วยกับเราเยอะไหมคะ
ผมไม่ทราบตอนนี้ยังไม่ทราบว่าใครจะคิดยังไงแต่ว่า ผมคิดว่าข้อมูลมันค่อนข้างลอยอยู่ในอากาศของสังคมไทยของพี่น้องประชาชนมากอยู่แล้วเพราะฉะนั้นประเด็นความเคลือบแคลงสงสัย ของพี่น้องประชาชนเนี่ยก็จะเป็นประเด็นหลักอันหนึ่ง ส่วนเรื่องความไม่ชัดเจนในข้อกฎหมายเนี่ยก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่เป็นประเด็นหลัก สองสามประเด็นและก็ช่วงเวลาด้วยครับ
ว่ารัฐบาลไม่เอาเข้าแล้วก็ยังผ่านความเห็นชอบอย่างเงี้ย
ก็ความเป็น
ตัวของครม
มันทั้งมันเป็นเรื่องสองเรื่องครับคือเรื่องของการอนุมัติ แล้วถ้าเกิดศาลปกครองมีคำพิพากษาว่าการ การจัดประมูลไม่ชอบครม.ที่อนุมัติก็มีปัญหาในในข้อกฎหมาย แน่นอนที่สุดเรื่องความสงสัยของสังคมของพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งสองเรื่องเป็นเรื่องที่สำคัญที่ต้องพิจารณาเป็นเรื่องหลักๆครับ
คุณชูวิทย์ออกมาโพสต์เตือนนะครับถึงครมชุดนี้ว่าทิ้งทวนวาระนี้จะแบบขาเข้าคุกตารางไปข้างหนึ่งเนี่ย
โอเคนะ อันนั้นก็เป็นก็เป็น ข้อมูลด้านหนึ่ง ที่ที่ สังคมแล้วก็ประชาชนได้ ได้ให้ข้อคิดนะครับแต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดแต่ว่าอันนั้นก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่ต้องพิจารณาครม.ต้องนำมาพิจารณาครม.มาจาก มาจากพรรคการเมืองต้องฟังเสียงประชาชนส่วนหนึ่งด้วยแต่ถ้ามั่นใจว่าทำถูกต้องเนี่ยทำได้แต่ถ้าคิดว่า มีความเคลือบแคลงสงสัยและประเด็นข้อกฎหมายยังไม่ชัดเจนเนี่ยก็ไม่ควรไม่ควร ลงมติเห็นชอบหรือเดินหน้า
สุดท้ายมติบอกให้ผ่านไปเนี่ยคุณสาธิตจะต้องร่วมรับผิดชอบในมตินี้ด้วย
ในส่วนตัวผมก็ต้องลงมติไม่เห็นไม่เห็นด้วยแต่ว่า โดยภาพรวมถ้าครม.มีมติเห็นชอบ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องใครเห็นชอบก็ไปรับผิดชอบในทางกฎหมายต่อไป ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ